สวัสดีจ้าพี่น้องพี่อันสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้ลีออนกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ Today we gonna go to school.
<laughs>
Yeah. Are you ready? Yeah. Let me show some
Sing.
people. This is Leon's school bag, right? Hang on. Move, move from my camera. This is Leon's school bag, and we gotta see what inside the teacher give to him. Okay. ในกระเป๋านะคะ นี่ก็จะเป็นเป้หรือเอามาทางนี้ลูกมาทางนี้ ทางนี้
Oh.
Can you show them what they have in there?
Okay.
Which one? This one. What is that?
Try the
Show here. That's a lunch box.
Yeah.
Yeah. This one for lunch box. Okay, everyone. And this one. What up?
Cut.
This is a cup for have some water in the school.
Yeah.
Okay. Next one. อันนี้เป็นหนังสือนะคะ หนังสือแบบของโรงเรียนให้ลูกแบบว่า อ่า เขียนวันนี้ temperature เท่าไหร่ มีไข้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ อ่า มีแพมเพิร์ส
No.
ทิชชู่เปียก แล้วก็แมส อ่า สำรองไปอันนึงนะจ๊ะ เพื่อลูกเข้าได้เปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าครูอยู่โรงเรียน อ่า บอกมานะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะทุกคน
I take this out.
ทางนี้แค่นี้ No, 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 don't take this off.
I I got it because I can't see cow on it.
แล้วก็มีอันนี้คล้ายๆแบบเราสามารถติดติดตามลูกเราได้นะคะว่า คือแบบสมมติกระเป๋าหายหรือว่าเขาอยู่หม่องใดแล้วเราก็สามารถเช็คได้นะจ๊ะ นี่คือดีมากนะคะทุกคน ก็จะเป็นเป้แบบนี้แล้วก็มีแก้วน้ำ แล้วก็
Why you put Why are you putting them all back, Mommy?
because we ready to go to school. แล้วก็อันนี้นะคะต้องเอาไปโรงเรียนทุกวัน คุณครูก็จะได้เช็ค โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เดินไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนว่าสิเป็นจังใดเนาะมื้อนี้แม่ไปส่งเนาะจ๊ะเนาะพ่อป้าป้าไปทำงานนะจ๊ะเดี๋ยวหมอมี่จะไปส่งลูกไปโรงเรียน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเรียน อ่า เต็มเต็ม คอร์สบอหรือว่าจังใดเนาะจ๊ะ
What did you eat? The guy at the hot dog.
เดี๋ยวไปถามถามครู เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
Which guy at the hot dog?
อิมก็สิเว้าทั้งไทยทั้ง อีสานทั้ง
The guy what had the gun.
ภาษาอังกฤษแกมกันไปเด้อพี่น้องเด้ อ
What's that guy? It's a mouse?
คันเว้ากับลูกมันต้องเว้าภาษาอังกฤษภาษาไทยมันก็บ่ค่อยเข้าใจ
Yes.
มันเข้าใจเป็นบางคำเนาะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะไปดูกันเลย
That
Come, stand up, put some pants on.
hmm? Okay.
อากาศมันหนาวนะคะทุกคนเราก็จะใส่เป็น
Here's the guy.
กางเกงขายาวกางเกงวอร์มวันนี้นะคะ มื้อนี้ประมาณสิบแปดสิบเก้าองศาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่ามื้ออื่นมันสิหนาวบ่แต่ว่า ต้องใส่ชุดนี้ไปนะคะ โอเคลูกครับ
What is it?
Put some pants on.
And put the dump on?
อ่ะฮะ
Mommy?
อย่าไปกดของหมามา No touching, okay?
No, I'm not gonna touch the white bit.
No, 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 cannot. Okay.
I go, gonna take a picture.
Yeah, mommy check video. Can you bring your shoe now? Where your shoe? The white one? Over there?
Okay, these are for Dada.
That's for mama.
No, I mean,
ให้เพิ่นไปเอารองเท้ามา
no, these are, are there for Mama and those are for Dada.
Yeah. Yeah.
Mommy, let me put them on.
โอเคเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิใส่รองเท้าเองเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็สิใส่เป็นเสื้อแขนยาวไปนำเพราะว่ามันหนาวย้านลูกเป็นไข้เนาะจ้ะเนาะถ้ามันร้อนเดี๋ยวมันก็สิบอกครูถอดให้ดอกเบิ่งทรงเนาะเพราะว่ามันปากบ่แดกมันเว้าเป็นอยู่ You right? Another side? Wow, you're so good. You can wear your shoe by yourself. Wow.
I can put these shoes on and the other shoe on.
Okay, I know it.
The, the black one.
Tomorrow, can you show me another shoe, the black one?
Yeah.
Yeah.
When we go to school again?
Oh, tomorrow is weekend. That's good?
Ah. No, I mean when Daddy come back, it, is it the weekend?
Uh-huh.
Okay.
Can you?
<laughs>
You need help, honey?
No, I'm not.
No.
No, I said I'm not honey.
Oh, you Leon.
Yeah.
Sorry. I think you stand. There you go. Wow. Well done. ใส่รองเท้าเองนะคะทุกคน เป็นบ่าวแล้วบ่ให้แม่จับบ่ให้แม่ต้องให้ไฟ เอ้ย
เรียนดูด้วยนะลูก
Uncle.
Say hello. มาเร็ว Quick. Don't run, don't run. Come. ไปโรงเรียนครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้อง ถ้าถ้ารับลูกอยู่ถ้ามารับลีออนเนาะจ้ะเนาะบ่ายสาม คุณครูบอกว่าให้กลับมารับลูกบ่ายสามนะคะ บ่ายสามอยู่นี่ก็สิประมาณบ่ายสามบ่ายสองบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอน ตอนเพิ่นเห็นแม่เนาะว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของลีออน ลีออนอยู่ เค วัน นะจ๊ะพี่น้อง เค วัน นะจ๊ะ คันบ้านเฮาก็สิอนุบาลหนึ่งคิดว่า เรามามาด้วย ไปไหน <laughs>
Mommy,
ฮะ
what is it?
This is a gibbon.
What is that?
You want to hold it? You can take a photos.
หันหน้ามาให้มามีดูดิ ว้าวโอเคฟู Give back แล้ว give back give back to uncle.
Thank you. We have uh, four different kinds of gibbon toys there. You can have a try.
ว้าว Careful นะลูก Say thank you. Get it?
Do you know what is gibbons?
Yeah.
Yeah.
Gibbons. This is gibbons. Do you like singing?
Yeah.
Yes.